สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโบ Rocky Rose Makeup อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มีอะไรแปลกๆไปไหมเอ่ย เพิ่งไปตัดผมมานะคะ ยังเห่ออยู่กับผมใหม่แต่ว่าก็แอบไม่ชินหน้านิดนึงเนาะ วันนี้นะคะโบจะมาทำ How to นะคะ สอนแต่งหน้าให้เหมาะกับผมสั้นแบบนี้นะคะ ไม่ใช้ contact lens ไม่ใช้ขนตาปลอมนะคะ เอาแบบสวยใสธรรมชาติ โบมีการทำ research มาเล็กน้อยว่าผู้ชายเนี่ยเขาชอบผู้หญิงแต่งหน้าแบบไหนนะ
แต่งไม่ต้องเยอะมากฮะ
ชอบแบบเบา ชอบแบบแต่งแบบบางๆเบาๆครับ
ชอบไม่แต่งหน้าเลย ไม่ไม่ไม่ต้องเยอะมาก หน้าแต่ต้องดูแก่แก่แก่
สรุปแล้วนะคะ สิบ คน แปด คนไปแล้วว่าชอบแบบเบาๆธรรมชาตินะคะ เหตุผลของผู้ชายส่วนมากเนี่ยคือว่าผู้หญิงเนี่ยแต่งหน้าช้าเขาขี้เกียจรอนะคะอีกอันนึงก็คือว่าการที่ผู้หญิงเนี่ยแต่งหน้าหนักๆมันจะทำให้ผู้หญิงเนี่ยดูแก่กว่าวัย วันนี้เราจะมาแบบว่า เอ้ย แต่งหน้าให้เหมาะกับวัยนะคะ แล้วก็เร็วนะคะ ยังไงเดี๋ยวมาดูวิธีการแต่งกันเลยค่ะ ตามไปเลย วันนี้โบจะปรับสภาพผิวนะคะ ด้วยรองพื้นตัวใหม่ของ NARS นะคะ Velvet Matte นะคะ โบใช้สี Light ทู นะคะ รองพื้นตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าดีเหมาะกับผิวต้องการการปกปิดผิวผสมไปถึงมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยช่วยควบคุมความมันได้ดีเลยทีเดียวนะคะ บีบนิดเดียวเกี่ยวได้เยอะมากเลยนะคะเจลเขียนคิ้วของ Wynn Me นะคะ สี Asian Look เซตรองพื้นนะคะ ด้วยแป้งฝุ่นเบาๆนะคะ ของ Physicians Formula แป้งหน้าเด็ก Useful Wear ค่ะนะคะที่เปลือกตานะคะ โบจะใช้อายแชโดว์แบบดินสอนะคะ ของ Golden Rose นะคะ shading ก็เหมือนเดิมนะคะ ลูกรักค่ะ Ingrid ค่ะแล้วก็มาต่อที่ shimmer นะคะ ของ Ingrid เหมือนกันค่ะ ดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่ากันค่ะ ที่ดัดขนตาของลุงชูนะคะ มาสคาร่าของ L'Oreal นะคะ ต่อกันที่ขอบตาล่างนะคะ วันนี้เราอยากได้ feel ที่มันดูธรรมชาติ ไม่จี๊ดจ๊าดไม่หวือหวามากนะคะ โบก็จะใช้อายแชโดว์แบบดินสอของ Golden Rose สีเดิมคือเบอร์ สิบเอ็ด นะคะนะคะ วันนี้ติดเทปทำตาสองชั้นของ BohkToh นะคะ มองลงด้านล่างใช้ปัดแก้มตัวใหม่เลยของ Physicians Formula นะคะ รุ่นใหม่เลยตัวนี้สี Natural นะคะ สวยมากชอบมากเลยอ่ะ ปัดวนๆไปเลยนะคะ ทาลิปสติกนะคะ สีหวานๆเบาๆนะคะ จาก Supermom เป็นลิป liquid matte นะคะ โบใช้เบอร์แปดเสร็จกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันเข้าไปพูดคุยกันได้นะคะ ที่แฟนเพจนะ YouTube นะคะหรือว่าจะเป็น ไอ จี ก็ได้ค่ะ Rocky Rose Makeup นะคะยังไงวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย